ครับสวัสดีครับผม ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับคำถามที่ถามมาบางทีผมอาจจะไม่สะดวกตอบนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดสัพเพเหระให้ฟังนะครับอย่างเช่น บางคนถามผมว่า ถ้าหากที่บ้านต้นไม้ใหญ่มันชิดบ้านเกินนะครับแล้วปลูกไปแล้วจะแก้ปัญหายังไงนะครับก็ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ การตัดแต่งกิ่งนั้นนะครับ จะเป็นการควบคุมการเจริญเติบโตของรากต้นไม้นะครับ ผมอธิบายง่ายๆนะครับก็คือ หากใครก็ตามปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าต้นไม้นั้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนนะครับผมถ้าหากเราหมั่นตัดแต่งกิ่งนั้นมันก็จะชะลอการเจริญเติบโตของรากนะครับ เหตุผลที่ผมจะอธิบายหลักการวิชาการง่ายๆนะครับ ต้นไม้นะครับเวลาเขาได้สารอาหารรับสารอาหารไปแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตทั้งยอดทั้งกิ่งทั้งก้านลำต้นรากของเขานะครับ แต่พอมันมีเซลล์ส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่นที่ผมจะอธิบายก็คือ หากเราไปตัดยอดตัดแต่งกิ่งมันนะครับ อาหารที่มันจะไปเจริญเติบโตทางรากนะครับมันก็จะนำส่วนนี้นะครับขึ้นไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่สึกหรอก็คือจะต้องไปสร้างเซลล์นะครับใหม่นะครับที่ถูกตัดออกไปนะครับอย่างเช่นกิ่งก้านสาขาต่างๆที่เราไปตัดแต่งตรงนะครับเขาก็จะต้องนำอาหารตรงนั้นนะครับไปเลี้ยงบริเวณนั้นนะครับก็จะทำให้การเจริญเติบโตทางรากมันชะลอลงนะครับผมดังนั้นหากอยากควบคุมการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่บ้านท่านนะครับก็ควรหมั่นตัดแต่งกิ่งนะครับผมการตัดแต่งกิ่งสำคัญมากนะครับช่วยชะลอการเจริญเติบโตของต้นไม้ชนิดนั้นๆนะครับผม อันนี้ก็คือคำตอบเกี่ยวกับว่า ปลูกต้นไม้ใหญ่ไปแล้วมันชิดบ้านจะทำยังไงนะครับก็คือตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ ต้นมันเล็กลงเท่าที่จะเล็กได้นะครับเพื่อควบคุมการเจริญเติบโตนะครับ หรือแม้กระทั่งบางครั้งหากรากมันดันเข้าไปในตัวบ้านนะครับท่านสามารถใช้สว่านหรืออุปกรณ์ขุดเจาะลงไปนะครับแล้วก็ตัดรากบางส่วนได้นะครับการตัดแต่งรากต้นไม้บางส่วนไม่ถึงกับทำให้ต้นไม้ตายนะครับผมนะครับตัดแต่งรากบางส่วนเพื่อนะครับ ชะลอหรือลดการ เจริญเติบโตทางรากที่มันจะเข้าไปทำลายโครงสร้างของบ้านเรานะครับผมการตัดแต่งนั้นไม่ใช่ตัดครั้งเดียวแล้วจบนะครับ ตัดแล้วก็ต้องหมั่นดูแลไปตลอดว่า เขาได้แตกกิ่งมากเกินไปหรือยังถ้ามันเกินกว่าที่เรากำหนดหรือมันเหลื่อมที่จะเข้ามาตัวอาคารตัวบ้านเราเยอะเกินก็ต้องรีบตัดก่อนนะครับเพื่อนะครับชะลอการเจริญเติบโตในส่วนของตรงนี้นะครับผม สำหรับท่านที่ถามเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ยืนต้นบริเวณบ้านนะครับการปลูกต้นไม้นะครับผม สำหรับท่านที่จะปลูกไม้ยืนต้นที่บ้านนะครับ ง่ายๆนะครับ หากขุดหลุมเตรียมหลุมปลูกที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งแรกนะครับที่อย่าลืมนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับแมลงที่มันมากัดกินหรือโรคที่มาทำลายระบบรากพืชนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับเนาะเพราะว่า มนุษย์นะครับได้ลุกล้ำไปอยู่ในพื้นที่ที่พวกแมลงนี้มันเคยอาศัยอยู่นะครับผมแล้วก็มันเกิดการแพร่ระบาดของแมลงด้วยบางครั้งนะครับ การที่เราไม่ป้องกันตั้งแต่แรกนะอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราถูกทำลายรากจากแมลงนะครับที่มาจากใต้ดินนะครับผม ดังนั้นเราก็ใส่สารนะครับป้องกันกำจัดแมลงโรยนะครับรองก้นหลุมปลูกทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะปลูกไม้ยืนต้นชนิดนั้นๆนะครับผมเพื่อป้องกันแมลงและหากดินที่บ้านเราเป็นดินที่ระบายน้ำไม่ดีก็อย่าไปขุดหลุมลึกเกินไปนะครับผมเพื่อไม่ให้ระบบรากมีปัญหาเวลาฝนตกน้ำขังท่วมน้ำระบายไม่ได้รากเน่านะครับผม ก็ ระวังไว้นะครับและที่สำคัญดินนะครับเวลาขุดดินออกมาแล้วดินชนิดนั้นบางทีเป็นดินถมเป็นดินลูกรังนะครับอย่าถมกลับเข้าไปที่โคนต้นไม้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ดินเหนียวเวลามันเปียกมันแฉะดินร่วนปนดินเหนียวนะครับมันอ่อนโอเคน้ำอาจจะเข้าได้ แต่พอถ้ามันแห้งแล้วดินพวกนี้มันจะแข็งพอมันแข็งการรดน้ำเนี่ยมันจะซึมผ่านไปหา ระบบรากของต้นไม้เรายากนะครับดังนั้นนะครับควรใส่ดินร่วนดินดำดินดีๆที่เขาผสมปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกใส่สำหรับต้นไม้ของเรานะครับเพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันจะซึมเข้าไปที่ระบบรากได้เร็วขึ้นนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมใส่ท่อสำหรับหายใจหรือท่อสำหรับ การรดน้ำบางทีนะครับเรารดน้ำมันซึมลงไปช้านะครับแต่ถ้าเราฝากท่อทิ้งไว้นะครับเสียบท่อไว้ตามโคนต้น การรดน้ำก็จะซึมถึงระบบรากได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ก็มาให้คำตอบคร่าวๆกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ถามเข้ามานะครับผมถ้าผมมีเวลาผมก็จะมานั่งตอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าหากคลิปไหนที่ยังไม่ได้ตอบก็จะพยายามมาตอบให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ